สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นยักษ์เขาช่องลมนะครับของวัดเขาช่องลมนะครับ หลวงปู่ฮกเมตตาอธิษฐานจิตนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านเป็นท่านก็เป็นจตุโลกบาลนะครับหนึ่งในจตุโลกบาลที่มั่งมีทรัพย์สินมากสุด นะครับผู้รู้ทางจิตวิญญาณนะครับบอกว่ายุคนี้นะเป็นยุคของท่านเลยนะครับเพราะว่าท่านได้งบประมาณมามากสุดก็มานะครับแจกจ่ายเจือจานนะครับผู้ที่ประสบ ความยากจนความทุกข์เข็ญช่วงนี้ได้มากสุดใครขอบนบานศาลกล่าวนั้นช่วงนี้ก็จะได้ ทรัพย์สินมากนะครับ นะครับคนจีนเรียกว่าท่านเป็นชายชิงเอี้ยะนะครับ มีพ่อแม่ครูอาจารย์หลายท่านกล่าวถึงท่านไว้อย่างเช่นหลวงตาม้าก็กล่าวท่านว่าเป็นตำแหน่งนะครับ ปัจจุบันท่านเป็น นะครับอริยบุคคลชั้นโสดาบัน นะครับ อยู่ในชั้นพรหมนะครับ ซึ่งหลวงพ่ออินก็บอกว่าเป็นพรหมมาสุทธิเทพนะครับอยู่ในชั้นพรหมนะครับผม แล้วมีหน้าที่นะครับ หนึ่งในหน้าที่นั้นคือจตุโลกบาลคือรักษาโลกด้วยนะครับ หลวงพ่อฤาษีนำท่านก็เคยกล่าวถึงท้าวเวสสุวรรณไว้ว่าเป็นญาติของท่านนะอดีตญาติเคยมาหาท่านหลายครั้ง นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนะครับ พื้นทองแดงองค์ฝาบาทนะครับ สวยนะครับงานงานหล่อสวยงามหลวงปู่ฮกนั่นก็เป็นเกจิที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับมีผู้คนนะครับกราบไหว้ท่านมากมาย นะครับสมัยหนุ่มๆท่านจะจาริกธุดงค์ไปตามป่าป่าเขาลำเนาไพรเยอะแยะปัจจุบันท่านไม่ได้ไปไหนแล้วนะครับอายุเยอะ ให้ดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะมีโค้ดมีหมายเลขนะครับองค์นี้สี่ห้าเก้า นะครับเป็นงานหล่อประกอบนะครับสวยนะครับ นะครับงานพุทธเทวศิลป์ สวยสดงดงาม นะครับหน้าเรียมห้อยบูชาติดตัว นะครับลูกค้าท่านใด อ๋อเดี๋ยวก่อนมาพร้อมกล่องเดิมๆ นะครับ ยักษ์เขาช่องลมราชาเวท รวยพันล้านนะครับหลวงปู่ฮก นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่อง ครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ